ดีเจเพชรจ้า รับซุ่มนักศึกษาสาวรุ่นน้อง พาเจออดีตภรรยารู้อายุทำสะดุ้ง ดีเจเพชรจ้ายอมรับตอนนี้กำลังศึกษากับเด็กมหาวิทยาลัยอายุห่างกัน ยี่สิบ ปี ต้องปรับจูนกันเยอะมาก ทั้งศัพท์ในการใช้เรียกกัน และใช้ชีวิตความเป็นวัยรุ่น แถมยังต้องปรับทัศนคติของเพื่อนๆ ฝ่ายหญิงที่ยังระแวงเรื่องความเจ้าชู้ของตนด้วย บอกว่าที่หวานใจได้เจอนิวเคลียร์และน้องไทก้าแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าฝ่ายหญิงรับได้กับการโดนจับตามองก็อาจจะเปิดตัวอีกที ทำเอาชีวิตว้าวุ่นขึ้นมาซะแล้ว สำหรับพ่อม่ายสุดฮอต ดีเจเพชรจ้า วิเชียร กุศลมโนมัย ที่ออกมายอมรับแล้วว่าสาวในสตอรี่อินสตาแกรมที่เจ้าตัวลงแค่ครึ่งหน้านั้น เป็นสาวที่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิด คือไม่ใช่การโดนเปิดวาร์ปของฝ่ายหญิง แต่พอมีข่าวออกปุ๊บว่าหวานใจกลับมาร้องไห้หนัก และปิดช่องทาง โซเชียลทั้งหมดเพราะตกใจอยากมีความเป็นส่วนตัว อย่าเรียกว่าเปิดตัวยังไม่ให้เห็นหน้า เห็นแค่ครึ่งหน้า ก็ศึกษากันอยู่เฉยๆครับ คือวันนั้นก็ตั้งใจลงนั่นแหละ เหมือนกับเราเป็นคนสาธารณะ เคยไหมที่คบกับใครสักคน แล้วเขาซ่อนเราไว้ หมายถึงคนที่คบกับคนหนึ่งมาตั้งนานแล้ว เขาไม่เคยลงรูปคู่กับเราเลย ถ้าเหมือนเราไม่มีตัวตน มันก็อาจจะมีที่เขาเสียใจหรือน้อยใจ เรารู้สึกว่าถ้าคุยกันอยู่เราโอเคนะ ที่จะมาอยู่ในสตอรี่เราเราโอเค ไม่งั้นมันจะดูไม่ให้เกียรติกันหรือเปล่า ผมไม่รู้ คุยกับใครก็แคร์ทุกคนแหละครับ แต่สิ่งที่ลงไม่ใช่ว่าเขางอน แต่มันมีจุดพีค คือตอนแรกลงนึกว่าเขาจะดีใจ สรุปตื่นมาเห็นข่าวร้องไห้เลย เขาตกใจมากที่โทรศัพท์ดังทั้งวันทั้งคืน เขาก็เข้าไปปิดทุกช่องทางของเขาหมดเลย ปิด ไอ จี ปิดช่องทางทุกอย่าง คือช็อกแล้วก็ร้องไห้ เขาไม่ใช่บุคคลสาธารณะ เขาต้องการความเป็นส่วนตัวบอกคนนี้ไม่จำเป็นต้องมีพ่อสื่อ เพราะเดินเข้าไปจีบเองเลย ไปเจอกันได้ยังไงหรอ ก็บังเอิญเหมือนวัยรุ่นทั่วไป ก็กินข้าวแล้วเจอ ผมเลยเข้าไปคุยกับโต๊ะข้างๆก่อน บังเอิญว่าไปเจอรุ่นพี่ในวงการนั่งอยู่โต๊ะข้างๆ แต่โต๊ะเขาอยู่ถัดจากรุ่นพี่เราไปอีก เราก็รู้สึกว่าคนนี้น่ารักดี ตอนนั้นเราคุยกับพี่ในวงการในร้านอาหาร คุยกันจนมีคนมาขอถ่ายรูป เราก็เลยหันไปหาสาวทุกโต๊ะแถวนั้น เพื่อได้ชิ่งไปโดนน้องเขา ไม่มีพ่อสื่อด้วยสื่อเองเลย แต่ไม่ได้ขอเบอร์นะ ขอ ไอ จี แต่ก็ยังไม่ได้คบนะ แค่ศึกษาดูใจกันประมาณ สาม เดือน แต่ตอนที่เดินเข้าไปจีบเขาก็ตกใจ เพราะตอนนั้นผมนั่งอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งด้วย แต่ไม่ใช่ผู้หญิงของผม คือเพื่อนผมมากับแฟน แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นเพื่อนของแฟนเขา น้องคนนี้เขาเห็นเรามากับผู้หญิง เขาก็มีความเผือก นึกว่าดีเจเพชรจ้ามากับแฟนใหม่ เขาก็เลยดูสนใจว่าเรามากับใคร บอกอายุห่างกัน ยี่สิบ ปี ต้องปรับจูนเยอะเรียนรู้ชีวิตวัยรุ่นให้มากขึ้น คนนี้ไม่หมวยนะ ออกจากอินเตอร์นิดๆ ไม่ใช่คนในวงการเลย ยังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่เลย อายุห่างกันประมาณ ยี่สิบ ปีกว่าครับ น้องเขาไม่ได้บอกว่าชอบอะไรในตัวเรา ผมแค่ถามว่าพี่แก่แล้ว น้องบอกว่าพี่ไม่แก่ แค่นี้เราคุยกันต่อได้แล้ว แต่ก็ต้องปรับจูนกันเยอะมากถึงมากที่สุดอะไรที่เราไม่เข้าใจวัยรุ่นดีกว่าอันนี้เป็นเกร็ดความรู้สำหรับคนแก่รุ่นเดียวกันกับผมเลยนะคือเราแชทกับเขาเขาเรียกแทนตัวเองว่าเขาแทนตัวผมเองว่าพี่แต่รุ่นเราเขานี่คือตัวเองเราก็คิดว่าน้องเขาต้องชอบเราแน่เลยแต่จริงๆเด็กวัยรุ่นเขาจะใช้คำว่าเขากับเพื่อนเขากับเธอแต่เราไม่เข้าใจเราไปอ่านแล้วตีความว่าเขาแทนตัวเองว่าเขางั้นฉันต้องพิมพ์กลับไปว่าตัวเองหรอคือเขาตัวเองคือกูเข้าใจผิดอยู่คนเดียวตลอดเผยว่าที่หวานใจได้เจอนิวเคลียร์หรรษาอดีตภรรยากับน้องไทก้าแล้วไม่มีปัญหาอะไรก็ได้เข้าแก๊งเพื่อนๆเขาบ้างนะก็ไม่มีแซวอะไร แล้วก็จะมีสองฝั่งฝั่งเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยซึ่งฝั่งไม่เห็นด้วยเราก็พยายามเข้าหาอยู่นะก็พวกคุณชอบทำให้ผมเป็นคาสโนวาอยู่เรื่อยขายยากมากเลยคาสโนวามันคาดหัวอยู่เพื่อนเขาก็กลัวแบบเฮ้ยแกอันตรายหรือเปล่าวะเสือผู้หญิงหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะไม่จริงแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเราก็เป็นตัวของเราเองเราก็โฆษณาไว้ตลอดว่าพี่แต่งงานอยู่กับนิวเคลียร์สิบสามปีพี่ไม่เคยมีคนอื่นเลยนะอย่างน้อยประวัติของผมก็เนี้ยบไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงคนอื่นมา สิบสามถึงสิบสี่ ปีถามว่าต้องให้นิวเคลียร์มาช่วยการันตีไหมอันนี้แล้วแต่เลยแต่เขาได้เจอนิวเคลียร์แล้วนะ เห็นบอกแล้วผ่านด้านอรหันต์นิวเคลียร์อะไรเนี่ยนิวเคลียร์ก็ขำไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้ผ่านอะไรหรอกแต่เขาไม่ยุ่งแต่เขาเจอกันแล้วนิวเคลียร์ก็ไม่แซวนะแค่สะดุ้งตอนรู้อายุเฉยๆส่วนกับไทก้าก็โอเคงอมแงมเลยเขาน่าจะรักเด็กคุยภาษาเดียวกันวัยมันใกล้เคียงกัน